ว่าไงคะพี่ขาม วันนี้คุณยายไม่สบายนะครับทุกคน พี่ขามรับหน้าที่ดูแลน้องใช่ไหม แม่ดูแลคุณยายใช่ไหม แม่จุมดูแลตัวเองได้นะ จุมโอเค ไม่ต้องให้พี่ขามดูแลหรอก พี่ดูแลได้ เก่งมาก นี่คุณยายไม่สบายแม่ก็เลยเวลาพักผ่อนมาดูแลคุณยายนะคะ แต่สองแฉบนี้ก็ ไม่ทำให้มีความ ปวดหัวเลย ปวดหัว ปกติจะเห่าหอน อุ้ยพอรู้ว่ายายไม่สบายนี่ ทำไมรู้ว่ายายไม่สบายอ่ะ เข้าไปแวะ อ๋อ ไปแวะเยี่ยมยายแล้วไง ที่แม่ไล่ออกมาจากห้องไง ก็เลยรู้ว่ายายไม่สบาย ก็เลยไม่ทำตัวเดือดร้อนยาย <laughs> นอนบิดขี้เกียจก่อน ใช่ พี่โอเคแม่พี่ดูแลตัวเองได้แม่ไม่ต้องให้พี่ขามมาดูแลพี่นะเนี่ยตอนนี้ <laughs> พี่กำลังนอนสบายเลย นอนสบายเลย ไงจูม ขี้เกียจอยู่ยังรำคาญพี่ขาม ขอนอนเพียงลำพังได้ไหมแม่ แม่อย่ารบกวนได้ไหม ไงพี่ขาม ดูแลน้องเป็นยังไงบ้างเราอะเปิดไฟก่อน มืด <laughs> ฝนตกนะคะ ข้างนอกฝนตก คุณยายนอนอยู่ในห้อง เอายาให้ยาย ทานเรียบร้อยแล้ว ก็ออกมาดูสองแสบก็ นอนกันเรียบร้อย พี่ก็โอเคนะเนี่ย <laughs> พี่นอนกับแม่ก็ได้นะ อะไรจูม <laughs> ทำไมเดี๋ยวนี้จูมขี้ดื้ออะ พี่มาร์คก็บอกว่าจูมดื้ออะ จูมดื้อกว่าพี่ขามแล้วอะเดี๋ยวนี้ พี่มาร์คบอกเมื่อก่อนไม่เห่า เดี๋ยวนี้จูมเริ่มมีวิวัฒนาการในการเห่า จูมก็กินจุด้วยอะ จูมก็หิวตลอดเวลาไม่ได้อะ จูมตัวใหญ่แล้วอะดีค่ะ น้องขามเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ แม่ ขอนอนด้วยหน่อยนะ ยายไม่สบาย เป็นไข้หวัดใหญ่แม่ก็เลยต้องระเหตุระเหเร่ร่อนมานอนกับหนูไง โอเคไหม ถามโอเค แม่ต้องเข้าไปดูยายเป็นระยะระยะ ยายบอกว่าไม่ต้องเข้ามาก็ได้เดี๋ยวติด แต่ก็ต้องดูแลคุณยายไง พี่ขามก็รู้เรื่องขึ้นเยอะเลย เวลาที่แบบว่าใครไม่สบายพี่ขามเขารับรู้ได้ จะไม่ดื้อ จะไม่ซน ใช่ไหม พี่ขามเก่ง ทุกคนว่าไหม ว่าน้องเขาจะรู้เรื่องว่าแบบว่าถ้าเรามีภาวะเครียด หรือว่ามี อะไร น้องเขาก็จะรับรู้ได้ อย่างตอนนั้นน่ะ หนูไม่สบายอ่ะ น้องก็แบบว่าเวียนกันขึ้นมาดู แม่เป็นไงมั่ง แม่โอเคยัง แต่ไม่กวนเลยนะคะ ดูแลแถมจะดูแลด้วย อันนั้นแม่เวียนหัวใช่ไหม แม่เวียนหัว ลุกไม่ขึ้น พี่ขามก็เวียนขึ้นมาดู ทำให้แม่เวียนหัวกว่าเดิมอีก <laughs> ใช่เปล่า พี่ขามเก่งมาก โอเคนอน นอนกับแม่ก็ได้วันนี้เรานอนด้วยกันอีกเนี่ย ไอ้น้องจุมจุมสุดแสบ จุมสุดแสบ ใครแสบแม่ พี่ขามเปล่า ขอเป็นดาราหน้ากล้อง <laughs> ตัวประกอบในตัวประกอบ หิว ตัวประกอบหิวแล้ว แม่ตุ้มหิว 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 จุ้มหิวแล้ว พี่ขาม เนี่ยค่ะ เป็นภาพประทับใจพอออกจากห้องคุณยายเช็ดตัวอะไรให้คุณยายเสร็จออกมา เด็กๆนอนกันเรียบร้อย ไม่กวนไม่รื้อของไม่โวยวาย ปกติจะโวยวาย เอานั้นอันนี้มากัดหงุดหงิด แต่นี่โอเคเลย พี่น่ารักมาก โอเคไหมพี่ค่ะ อะไร อะไรพี่ อะไร อะไรพี่ ตุ้มนอนเถอะ แม่ไม่กวนละ นอนเถอะ โอเค แม่ไม่มีอะไรแล้วนะ จุ่มนอนก่อนนะ เฮ้ย มองหน้า จูม จูมเป็นไรจูม เอาทำพี่ขามตกใจอีกจูมทำพี่ขามตกใจอีก เมื่อจูมเรียกร้องความสนใจ แบบจุมจูม <laughs> มันตื่นแล้วเหรอคะ มันตื่นแล้วเหรอ หิวไหม ใครเรียกร้องความสนใจอะค่ะ ใครเรียกร้องความสนใจลูกเห็นไหม <laughs> จุมจุมเป็นอะไรอะ จุมจุมเป็นบ้าอะไรอะลูก จุมไม่ได้เป็นบ้า จุมเป็นหมาอ้วน เอาเรือทำไม เอาฝนตกอีกแล้ว โอ้ย แม่จุมจุมเป็นไรมาจุมมาหาแม่มาจุม จุมเป็นอะไร จุมเป็นอะไรจุมมาหาแม่มาจุมมาหาแม่มา จุมเป็นอะไรคะ จุมแค่เบื่อเหรอ ฝนมันตกอีกแล้วแม่ฝนมันตกอีกแล้ว วันนี้อยู่กับแม่ทั้งวันเลยนะ เป็นเด็กดีมากมากเลย จะเบื่อแค่ไหนก็นอนพักใช่ไหม ใช่แม่ ข้างนอกอยากออกไปชุ่มฉ่ำหัวใจมันกระชุ่มกระชวยอยากไปเล่นฝนจะนา จะแย่อยู่แล้วแต่แม่ไม่ยอมปล่อยสักที ไปขอไปได้ไหม ไปไหม ไปเปล่า ไปไหน ไปเล่นฝนไหม ขอจุมไปได้ไหมแม่ขอจุมไปเถอะ พี่ขามก็จะไปด้วย ไปไหมจุม ขาดิลำขา ลำขาพี่เป็นมัดมัด พี่ล่ำเป็นมัดมัดเลยพี่ล่ำมากเลย พี่ล่ำไปก่อนนะแม่พี่ล่ำไปก่อนนะ